ครับตอนนี้ผมก็มาเก็บเบ็ดกับน้องเพชรนะครับ แถว บ้านวังแดงนะครับก็เอามาช่วยเก็บนะครับเพชรปลาอะไรเดียดูดิ มันมีตัวหนึ่งนะดูดูครับท่านผู้ชมดูดู ดูดูมันยวบไหมไม่ยวบปลาเนี่ย เป็นปลาอะไรเนี่ย ไอโดกลับดาวอ้าวไอโดจริงๆครับท่านผู้ชมกลับดาวไปแล้วว้าวยกเลยยกเลยยกเลย นี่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 สายสวยนะครับไอโดกลับดาวไปแล้วครับท่านผู้ชม บับ นี่นี่ หนึ่งแต้มแล้วนี่เป็นไงล่ะ ชะโด กลับดาวเสียมึง อ่ะ แกะเลย
โลคบ
ครบปากเลยอ่ะ กินเบ็ดเราไม่ขาดแล้วครับดาวไปแล้วครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราดูแต้มต่อไปนะครับวันนี้ หลังจากกลับมาจาก ที่ไหนล่ะ จังหวัด เชียงรายนะครับอำเภอเทิง ก็ได้แต้มแรกแล้วครับ เป็นชะโดนะครับโอเคครับเดี๋ยวดูแต้มต่อไปนะครับ ครับตัวนี้กินอีกตัวแล้วเพชรบอกเจออีกตัวแล้วครับท่านผู้ชม ตัวแต้มที่สอง ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ ต้องขวานนะครับ ต้องขวานนะครับ ดึงเข้าไปในนี้ดึบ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  ตามหามไปเรื่อยๆไม่ต้องดึงถ้าดึงเดี๋ยวหลุด อะไร
เจอหัว โบเหรอ
ฮะ
โบ
ไอโด
โบ
ปลาอะไร
เขามันลง
ฮะ ใหญ่ครับไซส์สวยครับไซส์สวยครับ ไซส์สวยนะครับ อยู่ไหม นี่ไซส์สวยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว ไซส์สวยไซส์สวย ปากคลังครับปากคลัง นี่เอามีดอะตรงนั้นตัดต้นไม้ เฉือนต้นไม้ ปากคลังนะครับท่านผู้ชม ไซส์สวยนะครับ มีไซส์มีไซส์อยู่ นะ ตัดต้นไม้ มีไซส์แต้มแรกแต้มที่สองนักน้องต้อมแต้มแรกคือชะโดนี่เป็นไงแล้วน้องต้อม เมื่อคืนก็ได้ไปตัวหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าแจ็คน้องแจ็คเขา ไปตกเบ็ดเจอก็ มาก็ไม่ได้ถ่ายทำกลัวจะหลุดเลยก็เอาขึ้นมานะครับเมื่อคืนนี้ นี่แต้มนี้แต้มที่สามแล้ว เป็นปลาคังนะครับ ใสสวยนะครับ ใสสวยอยู่ เอาเอาขึ้นเรือก่อน เอาขึ้นเรือก่อน เดี๋ยวหลุด นี่ มือใหม่นะครับก็ทำอะไรก็ ก็กึกกักกักกึกกักกักอยู่นะครับยังยังยังไม่เข้าที่ แต่ว่ายอด นะครับ นี่ดูดูดูท่านผู้ชมไซส์ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย เจ็ดนะ
ไปม้วน
โอ้ยไซส์ เจ็ดไซส์แปดวายตัวพายตกไปได้ไม่เป็นไร ไซส์หก หกเจ็ดนะครับเนี่ยท่านผู้ชม นะครับเห็นไหมน้องต้อมเห็นไหมน้องต้อมโอเคครับ นี่ นะ ผู้ ผู้จัดการนะครับนี่ชะโดกับดาวไปแล้ว นี่ตัวนี้แต้มที่สามโอเคครับ เดี๋ยวเราดูแต้มต่อไปนะครับท่านผู้ชมน้องต้อมน้องเน่นี่โอเค กินอีกตัวตัวแล้วครับท่านผู้ชม ดูนะครับ เด็กใหม่ คือยักษ์ที่ จะเรียนรู้ที่ว่า จะเอ่อต้องทำยังไงนะครับเอาจับคันมาค่อยๆสาวคันมาไม่ต้อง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 ตกใจไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เนี่ย ทำไม่ต้องไปตก ดูนะครับ อ่าเนี่ย ทีหลังต้องจับเชือกก่อนว่า อ่าเมื่อกี้ลุงน้อยยังรู้เลยว่าปลากินตัวนี้ดึงดึกๆปล่อยโอเค ต้องสาวคันก่อน ก่อนอื่นไม่ใช่แก้ก่อนถ้าแก้ก่อนถ้าตัวละสามสิบโลยี่สิบโลมันดึงมึงตกน้ำแล้วก็หลุด นะครับนี่แต้มนี้นะครับ ดู ดู แจ็คทำอะไรแจ็ค ทำอะไรนะ
อาบน้ำ
อาบน้ำเยี่ยเล่นปลา
ล้างเรือจะอาบน้ำให้ปลา
โอ้โหดูแจ็คมันจะอาบน้ำให้ปลามึงน้อยดูดิ
นี่อาบน้ำให้ปลาก่อนนะลุง
ดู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  บอกว่าอาบน้ำให้ปลามีอย่างนี้นะดู
อาบน้ำให้ปลาก่อน
น่นี่นี่
ไม่ได้หรอก ปลาผมรักความสะอาด
อ๋อต้องอาบน้ำให้มันหน่อยเฮ้ยมันอยู่ในน้ำมันก็อาบนานแล้ว
ต้องอาบน้ำให้มันหน่อย อืม ฮะ
มันเอาอยู่ในน้ำมันก็อาบได้ทุกวันเลยนะ
ไม่ไม่ต้องขัดถูชวีวันเนี่ยคนเรายังถูสบู่ลุง
เนี่ย อ๋อ อ๋อจะไปไกลว่างั้นเถอะเนี่ยไปไกลเนี่ย
เออไปไกลนี่นี่นี่ ความสดเห็นไหมเนี่ย
ความสดนะครับนี่
นี่
นี่
ไก่ยังกาดน้ำเลย
ว่า บอกไก่ยังกันนะ
<laughs> แล้วปลาจะกาดน้ำไม่ได้เหรอลุง
ได้ได้กี่ตัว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 
ไม่รู้
นี่เหยื่ออะไรเหยื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
เหยื่ออะไรเนี่ย
เหยื่อลึกเนื้อเนี่ย เด้
โอ้ยดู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 นี่แต้มที่สองนะครับขึ้นไปแล้ว
ลุง โอ้
แต้มแรก
ย
แต้มที่สอง
เอากัดกัดน้ำเหมือนไก่ลุง
กาบน้ำเหมือนไก่ ไปไกลหน่อย
ผิวพรรณดี
ไปอันนี้ไปจังหวัดเลย
สวยงามเนี่ย
นั่นนั่นนั่น ไป
เป็นทุกตัวครับผม
สดสด สดแน่นะ
ดูนี่นะสดไม่สดเนี่ยกล้องเนี่ยซูมดูเลยเนี่ย
อืม นี่นี่นี่สดสดเลยนะครับของสดสดแท้แท้ครับ ไม่มีการ ต่อเติม
โอ้ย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 
โอ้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 นะไม่ตัวตัวที่สามไซส์เดียวกันเลยนะท่านผู้ชม
โอ้ นี่นะ คอกเดียวกันเลย
คอกเดียวกันเดี๋ยวเราจะชั่งกันเลยว่ากี่กิโลนี่ เอ้ย
คอกคอกเดียวกันเลยลุง
มันอาบได้กดไว้เฮ้ยไอ้โดมันก็อาบด้วยดิวะเฮ้ย
จับดาวไปแล้ว
ไอ้โดมันกลับดาวไปแล้วท่านผู้ชม เออนี่นี่ สามแต้ม เราดูกันนะเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กิโลเอาเลย แจ็คขึ้นช่างเลย
แกะ แกะเลยนะ
แกะเลย อันนี้ปีละเชนสามตัวสิบเก้าโลครึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวจะส่งไปวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับพี่ครับ